ปางกันอ่ะปางกินข้าวยังยังที่อ่ะ ไอ้กินเนี่ยม่วงยังไงยังไอ้กูว่าเกี่ยวมับมับอยู่ในบ้าน
หันหน้ามาให้ดูหน่อย มีจะขี่จักรยานมีจะขี่จักรยานแล้วก็ถ่าย
ไม่ต้องถ่ายแล้วปิดไปเลย
น่า ยังเหรอ ไอ้มาแล้วไหม
จดเดี๋ยวมันเห็นแหละ
ไม่ถ่าย
หมาไม่ได้ถ่าย
ไอ้บางบางบางปูใบแดง
ไม่ถ่าย
อีบางปูใบแดง
เดี๋ยวแย่งกันเองใช่นี่
ถ่ายไปเลยไม่ต้องหยุดถ่ายไปเลยช็อตเนี้ย
เอาแล้วนะเอาแล้ว
ถ่ายไปเลย ให้ดูความทุเรศน่าเกลียดตัวเองอ่ะอย่าไปเปิดเลยเปิดให้ดูเลย
ไม่เจ็บ เสื้อของปาล์ม อยากโดนตีเหรอไอ้มี่อารมณ์ไม่ดีว่ะ ไอ้มี่อารมณ์ไม่ดีไอ้มี่อารมณ์ไม่ดีกับปาล์มนะปาล์มไม่ยุ่งเลย อยากชกเหรอ
มันต่อยแข้งนะมันต่อยแข้งนะมันต่อยเอาแต่แมวห้ามมันปล่อยมันล็อกกันไปเลย อย่าไปทูลามัน
ลบเสร็จแล้วก็นะ
เสื้อของปาล์ม
เอาไม้มาตีคนละที
อืมห้ามมันล็อกกันเราไปตี
เสื้อของเราหมดเลย เสื้อของปาล์มอารมณ์ไม่ดีว่ะ
ไปทูลามัน นะ
ป๊าป๊า ขอเสื้อผ้าของปาล์ม
เอ๊ะ เย้า
มี่
หน่อย
เอมี่
เย้าเติ้นเติ้นไม่มาแล่มันยกแม่น้ำทำห้ามันยก
ไอ้ปาล์มมันดื้อ ไม่ต้องไปยุ่ง
ป๊ามาแล้วนะ
แล่มันล็อกกันสักเดียวมันตีกันสักเดียว
ไม่เอา
แต่ถ้าอยู่บ้าน
ตีกันดิ
พ่อพ่อมันไม่ปล่อย
ตีกัน
ตั้งแต่คนแรกพ่อมันก็ฟาดจนตื่นตาย
ไม่เอาไม่เอาเราไม่ดีกับปาล์มอยู่นะ จะเอาปาล์มออกไปไม่อย่างอารมณ์ไม่ดีอยู่ต้องเอาปาล์มออกไป
มันไม่ไปไหนมันก็จัดการมันนะ ไม่ต้องกลัวเลยบัตตี้คนนั้นนะ
เขาอารมณ์ไม่ดีกับปาล์มอยู่นะป๊าป๊า
ไม่ต้องไป
พูดมากอีกนะ
มาเรียก
เดี๋ยวโดนนะ ตีโชว์นะวันนี้นะ บอกให้นะ ตีจริงนะ
ป๊าป๊าไม่ต้องถ่าย
เออไม่ต้องถ่ายแล้วอารมณ์ไม่